สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ ที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้มีผู้ที่สงสัยว่า ถ้าหากเราจะใช้โปรแกรม GSP เพื่อคำนวณค่าของฟังก์ชันในลักษณะแบบนี้ เราจะมีวิธีการทำได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะคะ เริ่มต้นเราจะสร้างค่าพารามิเตอร์มา 3 ค่า ดังนี้นะคะ ให้ไปที่เมนูจำนวนเลือกพารามิเตอร์ใหม่ พารามิเตอร์ค่าแรกที่เราจะสร้างก็คือ a เท่ากับ 1 พารามิเตอร์ค่าที่ 2 นะคะ เราจะสร้างค่าพารามิเตอร์ b มีค่าเท่ากับ 2012 พอเดาได้ไหมคะ a คืออะไรคะ a ก็คือนี่นะคะ 1 ตัวนี้นะคะ b ก็คือ 2012 ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะต่อไปค่าที่ 3 นะคะ เราจะใช้เก็บผลรวมของการบวกกันของฟังก์ชัน ก็ตั้งชื่อว่าเป็น answer ให้มีค่าเริ่มต้นเป็น 0 ก่อน ก็ไปที่เมนูจำนวนเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราต้องการคำนวณอะไรบ้างคะ เราต้องการคำนวณฟังก์ชันใช่ไหมคะ เราก็สร้างฟังก์ชันค่ะ ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกฟังก์ชันใหม่ พิมพ์ฟังก์ชันตามที่เห็นนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ได้ฟังก์ชันแล้วต้องทำยังไงต่อคะ เราต้องคำนวณค่าของฟังก์ชัน f ที่ 1 ส่วนด้วย 2012 ใช่ไหมคะ 1 ส่วน 2012 แล้วก็เดี๋ยวก็จะคำนวณ f ที่ 2 ส่วนด้วย 2012 เดี๋ยวจะคำนวณ f ที่ 3 ส่วนด้วย 2012 แล้วจับมาบวกกันทั้งหมดตรงนี้จนถึงตัวสุดท้ายก็คือ ค่าของฟังก์ชัน f ที่ 2011 หารด้วย 2012 เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ เรามีอยู่แล้วนะคะ a คือ 1 ตัวนี้ b คือ 2012 ก็จับมันหารกันค่ะ ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ a หารด้วย b จากนั้นก็คำนวณนะคะ ค่าของฟังก์ชัน f ที่ a ส่วน b ค่ามันน้อยนะคะ เพราะนั้นเราอาจจะมองดูเหมือนมันไม่มีค่าแต่จริงๆมันมีนะคะ ก็เปลี่ยนให้แสดงทศนิยมเยอะขึ้นสักนิดนึง เอาสัก 5 ตำแหน่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ เราได้แล้ว จากนั้นเราต้องการจะเพิ่มค่า a นะคะ จาก 1 เป็น 2 เห็นไหมคะ เราก็ทำการเพิ่มค่า a โดยการคำนวณค่า a บวก 1 เข้าไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ a บวกด้วย 1เราต้องการเพิ่มตัวนี้ถูกไหมคะ จากนั้นเราจะต้องนำค่าของฟังก์ชันแต่ละตัวมาบวกกันถูกไหมคะ เพราะนั้นเราก็จะใช้วิธีการบวกสะสม โดยการที่ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณอะไร ก็คำนวณ นี่ค่ะ ผลลัพธ์ บวกกับเจ้าตัวนี้ จะเป็นการบวกสะสมไปเรื่อยๆนะคะแสดงทศนิยมให้มันเยอะขึ้น โอเคได้แบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะคือตัวนี้แหละค่ะแต่จะต้องบวกสะสมกันไปเรื่อยๆโดยการเพิ่มค่า a ทีละ1ทีละ1ทีละ1จนถึงค่า a ที่ 2011 เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำซ้ำแบบนี้ทำซ้ำกระบวนการบวกกันแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมด กี่ครั้งคะ ตอนนี้เราทำไปแล้ว1ครั้งก็เหลืออีก 2010 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเราไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณเราจะเอา 2010 มาจากไหนก็ b ลบ2ค่ะ นี่คือจำนวนทั้งหมดที่จะต้องทำซ้ำนะคะทีนี้ผลลัพธ์ที่จะแสดงออกมาเนี่ยเราจะใช้วิธีการลงจุดบนระบบพิกัดฉากนะคะโดยการเลือก a เท่ากับ1แล้วก็ผลลัพธ์ตัวนี้นะคะ answer บวกกับ f ที่ a ส่วน b ตัวนี้ จากนั้นไปที่เมนูกราฟเลือกลงจุดแบบ x y เราก็จะได้จุดแรกออกมาขออนุญาตซ่อนกริดนะคะลายตา ซ่อนนี้ด้วยลายตามาก ซ่อนไปก่อนนะ โอเค จากนั้นเราจะทำซ้ำโดยการทำซ้ำค่า a ส่งค่า a ไปที่ a บวก1ถูกไหมคะส่ง answer ไปที่ answer บวกด้วยฟังก์ชัน f a ส่วนด้วย b งั้นคลิกที่ a คลิกที่ answer แล้วก็คลิกที่จำนวนการทำซ้ำทั้งหมดที่เราต้องการตรงนี้ จากนั้นไปที่เมนูการแปลง จะเห็นเมนูทำซ้ำอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งรีบนะคะให้กดแป้นชิปค้างไว้จะเห็นว่าเมนูการทำซ้ำจะเปลี่ยนจากทำซ้ำเฉยๆเป็นทำซ้ำตามจำนวนเราคลิกตัวนี้นะคะ เพราะเราต้องการจะให้มันทำซ้ำทั้งหมด 2,010 ครั้ง นะคะเราส่ง a ไปไหนส่ง a ไปที่ a บวก1แล้วส่ง answer ไปไหนส่ง answer ไปที่ answer บวกกับ f ของ a ส่วน b แบบนี้ นะคะ ถ้าใครมีตารางขึ้นก็คลิกเอาตัวนี้นะคะคลิกเอาตารางออกเพราะเราไม่ได้อยากได้ตารางนะคะก็คลิกเอาตารางออกแล้วก็เราต้องการแค่จุดสุดท้ายก็คือผลรวมครั้งสุดท้ายอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรง display หรือการแสดงผลตรงนี้ให้เลือกเป็นทำซ้ำครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ คือทำซ้ำครั้งสุดท้ายแค่รอบเดียวแบบนี้นะคะมันก็จะได้ไม่มีจุดเยอะๆหรือว่าจะทำซ้ำทั้งหมดเลยก็ได้นะคะอันนี้ไม่ซีเรียส ได้แบบนี้นะคะก็กดทำซ้ำ ทีนี้พอกดทำซ้ำเสร็จแล้วไหนล่ะคำตอบ ไปนี่เลยค่ะไปที่เมนูการแปลงเลือก terminate point ก็คือให้แสดงจุดสุดท้ายออกมาเราไม่เห็นหรอกค่ะมันอยู่ไกลมากก็ไม่เป็นไรค่ะเราทำต่อเนื่องเลยค่ะไปที่เมนูการวัด เลือกพิกัดบนแกน y เพราะว่าเมื่อกี้นี้ answer บวกกับฟังก์ชัน f ที่ a ส่วน b เนี่ยมันคือค่า y เราก็วัดค่า y ออกมานี่ค่ะคำตอบออกมาแล้วเห็นไหมคะเราได้แล้วค่ะว่า ถ้าเราเอาฟังก์ชันทั้งหมดตรงนี้มาบวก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 กันแล้วก็ คำตอบก็คือ 1005.50 ลองดูทศนิยมตำแหน่งที่ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับข้อนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจไม่ยากเลย เราทำแค่ไม่กี่คลิกเราก็จะได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ลองทำความเข้าใจดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆ ที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ